สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก ตอนนี้เราจะมาเช็คเบี้ยประกันรถยนต์ โดยการที่ไม่ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบก็ทำได้ค่ะ กรณีที่ท่านไปอยู่นอกสถานที่ไม่ได้อยู่หน้าจอคอมของตัวเอง ท่านสามารถเช็คจากโทรศัพท์มือถือก็ได้ เช็คจากเครื่องคอมคนอื่นก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องล็อกอินเข้าไป ให้ท่านไปขึ้นเข้าสู่หน้าเว็บสีกรุง broker.co.th เข้าไปที่ช่องสินค้าและเบี้ยประกันภัยค่ะ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ มอเตอร์ก็คือเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหมด non motor คือไม่ใช่มอเตอร์ คือไม่เกี่ยวกับรถยนต์ค่ะ เป็นพวกประกันอัคคีภัย ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลคือ PA ประกันเดินทาง ประกันสุขภาพ ประกันเบ็ดเตล็ด ประกันขนส่ง เหล่านี้เป็นงาน non motor ทั้งหมดนะคะ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องมอเตอร์อย่างเดียวคือ ประกันรถยนต์ค่ะ เอาอย่างแรกก่อนเนาะ เรามาหาประกันชั้น 3 ก่อนเนาะ ประกันชั้น 3 กดเข้าไปค่ะ ตารางความคุ้มครองของประกันชั้น 3 ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก เช่น รถคันที่เอาประกันไปชนเขา แล้วรถเขาได้รับความเสียหาย มีผู้บาดเจ็บหรือทรัพย์สินของเขาของคู่กรณีเนี่ยมีความเสียหาย ประกันชั้น 3 ก็จะรับผิดชอบทั้งบาดเจ็บและทรัพย์สินทั้งสองอย่าง ในช่องบาดเจ็บเนี่ยจะต้องเป็นวงเงินคุ้มครองที่ ส่วนเกินจากพรบแล้วนะคะ หมายความว่าถ้ามีการบาดเจ็บเกิดขึ้น ต้องเบิกจากพรบให้เต็มวงเงินก่อน เมื่อเต็มวงเงินพรบแล้วยังไม่พอถึงมาเบิกจากช่องนี้ ประกันความรับผิดจากบุคคลภายนอกของประกันชั้น 3 ค่ะ ส่วนความรับผิดต่อรถยนต์คันที่ซื้อประกันเนี่ยไม่มีนะคะ เพราะว่าเป็นชั้น 3ทีนี้มาดู ว่า เบี้ยรถอะไรคะ รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ นะคะ รถเก๋งสมมุติว่าใช้งานส่วนบุคคล รถยนต์นั่งใช้งานส่วนบุคคล รถเก๋งใช้ส่วนบุคคลใช้ 110 ค่ะ ถ้าเป็นรถกระบะใช้งานส่วนบุคคล แต่บรรทุกเพื่อการพาณิชย์อย่างเช่น รถกระบะของเราเอาไว้ขนของสำหรับไปค้าขายของเรานี่แหละ เพราะคนซื้อรถกระบะก็ซื้อเอาไว้ทำมาค้าขายเนาะ แต่ไม่ใช่เอารถกระบะไปใช้ รับจ้างประจำทาง รับจ้างรับส่งนักเรียนอันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นรถกระบะบรรทุกที่ใช้ส่วนตัวเพื่อการพาณิชย์เท่านั้น ไม่ใช่รับจ้างหรือให้เช่านะคะ นี่ค่ะ รหัส 320 ค่ะ เรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ 110 รหัส 110 รถเก๋งใช้งานส่วนบุคคล ไปกดตรงดาวน์โหลดค่ะ กดตรงดาวน์โหลดขึ้นมาถึงเนี่ยจะมี หน้าตารางขึ้นมา ให้เราเลือกมากมายเลย เราก็เข้าไปดูนั้นในหน้าตารางนี้ค่ะ ประกันชั้น 3 ประเภทรถ 110 ชื่อบริษัท อันนี้บริษัท JP บริษัทอาคเนย์บริษัทไทยไพบูลย์อันนี้เขาจะ run number run จาก ยอด เขาเรียกว่าอะไร run จาก ค่าเบี้ยประกันที่ถูกที่สุดไปหาค่าเบี้ยประกันที่แพงที่สุดเขาจะ run ไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ 1,600 1,700 1,800 1,900 run ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ หน้าที่ 1หน้าที่ 2หน้าที่ 3เขาจะ run ไปเรื่อยๆจากถูกไปหาแพงค่ะ run ขึ้นมาเรื่อยๆเลย เนาะขึ้นมาหาแพงเรื่อยๆ ให้ท่านดูในช่องในตารางก่อนนะคะ อย่างเช่น อ่ะนี่อาคเนย์ ค่าเบี้ยประกันชั้น 3 เท่านี้ 1,854.79 เบี้ยรวมพรบเป็น 2,500 ถ้วนนะคะ ประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกก็คือทรัพย์สินของเขารถยนต์ของคู่กรณีเนี่ยรับผิดในวงเงิน1 ล้านบาท เสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยของบุคคลภายนอกตามวงเงินเท่านี้ค่ะแต่จะต้องเบิกพรบให้เต็มก่อนนะถึงจะมาใช้วงเงินตัวนี้ได้ นะคะแล้วก็มา ความรับผิดต่อตัวรถยนต์ไม่มีนะเพราะเป็นชั้น 3และก็มีอุบัติเหตุส่วนบุคคล ของบุคคลที่อยู่ภายในรถผู้โดยสารภายในรถ4คนและผู้ขับขี่1คนรวมเป็น5คน ซึ่ง วงเงินเนี้ยเช่นกันค่ะจะต้อง เบิกจากพรบให้เต็มวงเงินก่อนถึงจะมาเบิกส่วนนี้ต่อได้ถ้าหากว่าพรบไม่พอนะคะ ประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญา 100,000 บาท ช่องนี้สำคัญค่ะช่องนี้ท่านต้องดูว่า เงื่อนไขอื่นๆเช่นถ่ายรูปรถไหมอายุรับประกันเท่าไหร่อย่างบางบริษัทรับประกันที่อายุรถ25 ปีเราต้องดูว่า รถคันนี้อายุเกิน25 ปีไหมถ้าเกินซื้อแพ็กเกจนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็รับรถยนต์กลุ่ม2 3 4 5และต้องซื้อควบพรบเท่านั้นอันนี้เป็นข้อกำหนดที่ เขากำหนดไว้ว่าบริษัทกำหนดไว้ว่าคุณต้องซื้อควบพรบเท่านั้นคุณถึงจะซื้อแพ็กเกจนี้ได้ ประมาณนี้ค่ะคุณต้องดูช่องนี้เป็นหลักค่ะว่า เนี่ยขายได้ไหมต้องดูควบคู่ไปกับทะเบียนรถของลูกค้าค่ะว่า รถกลุ่มไหน2 3 4 5ส่วนกลุ่มของรถยนต์ไปหาดูได้ในเว็บสีกรุงเดี๋ยวคราวหน้าเราจะขึ้น คลิปเกี่ยวกับการจำแนกประเภทรถยนต์เป็นกลุ่ม 1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ค่ะ เมื่อเราได้บริษัทที่เราต้องการแล้วทำอย่างไรต่อคะ สั่งปริ้นได้ตรงนี้สั่งปริ้นได้ค่ะ นี่ค่ะสั่งปริ้น เราเลือกหน้าที่เราต้องการได้ หน้าที่กำหนด อยากได้หน้า1กับหน้า4ก็ทำได้แล้วก็ปริ้นออกมาเลยค่ะปริ้นออกมาเสนองานลูกค้าได้กรณีที่ ไม่สะดวกปริ้นหรืออยากได้เป็นไฟล์รูปภาพมากกว่า ก็ทำการ print screen แล้วก็เปิด Paint แล้ว save ขึ้นมาเป็นไฟล์รูปภาพได้ แล้วก็ใช้ไฟล์รูปภาพนั้นเสนองานลูกค้าได้ค่ะ ทีนี้เรามาดู ประเภท 3 ทีนี้เราจะมาดู3บวก2บวก3บวก2บวกเนี่ยภาษาของบริษัทประกันเขาจะเรียกว่าประเภท 5 กดไปที่ประเภท 5 จะมีตารางความคุ้มครองมาให้นี่ค่ะ รับผิดต่อบุคคลภายนอกเหมือนกับชั้น 3 เลยค่ะบาดเจ็บคุ้มครองเสียชีวิตคุ้มครองทรัพย์สินคุ้มครองของบุคคลภายนอก2บวกกับ3บวกคุ้มครองเหมือนกันเลยแต่2บวกกับ3บวกจะต่างกับชั้น 3 ตรงนี้ ชั้น 3 จะ top up จาก3บวกจะ top up จากชั้น 3 ขึ้นมา 1 อย่างคือ รับผิดชอบความเสียหายของรถยนต์คันที่เอาประกันด้วยในวงเงินไม่เกินที่กำหนดเช่น 100,000 บาท 150,000 บาทหรือ 200,000 บาทแล้วแต่ลูกค้าซื้อว่าซื้อวงเงินเท่าไหร่ นะคะส่วนสูญหายไฟไหม้ไม่ได้รับประกันด้วย ถ้าเป็น2บวกจะเพิ่ม top up ขึ้นมาอีก top up ขึ้นไปจาก3บวกเนี่ย top up ขึ้นไปอีก1 option คือ สูญหายไฟไหม้ให้เพิ่มขึ้นมาด้วย นะคะก็จะมี รับผิดต่อบุคคลภายนอกร่างกายและทรัพย์สินรับผิดต่อรถยนต์คันที่เอาประกันภัยคือค่าเสียหายต่อตัวรถยนต์และสูญหายไฟไหม้2บวกจะรับผิดชอบครอบคลุมทั้งหมดแต่อยู่ในวงเงินที่ลูกค้าซื้อกำหนดไว้แต่แรกเช่น 100,000 150,000 บาทหรือ 200,000 บาทนะคะ ทีนี้มาดูเบี้ย3บวกก่อนค่ะถ้าเป็นรถเก๋งรถเก๋งก่อนรถเก๋งส่วนใช้งานส่วนบุคคล รถยนต์นั่งใช้งานส่วนบุคคลรหัส110กดเข้าไปค่ะ ก็จะมี เบี้ยขึ้นมาให้เลือกตามนี้ค่ะ เช่นกันท่านต้องไปดู ช่องข้างล่างว่ารับอายุรถไม่เกินกี่ปีและรับรถแบบไหนแบบไหนที่บริษัทไม่รับ
โอเคโอเค
และ เมื่อท่านเลือกบริษัทที่ต้องการได้แล้วกดปริ้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกหน้าที่ท่านต้องการ อย่างเช่น หน้า2อาจจะเอาหน้า2หน้าเดียวก็ได้แล้วสั่งพิมพ์ไปเลย
ล้าง
เลือกบริษัทได้แล้วก็ปริ้นออกมาแล้วเสนองานลูกค้าได้ค่ะหรือถ้าท่านไม่ปริ้นออกมาท่านจะเซฟเป็นไฟล์รูปภาพแล้วส่งให้ลูกค้าก็ได้เช่นกันค่ะ print screen แล้วก็ลง Paint แล้วก็เซฟเป็นไฟล์รูปภาพขึ้นมาได้เลยค่ะ ทีนี้3บวกไปแล้วเรามาดู2บวกกันค่ะเช่นกัน2บวก110รถเก๋งใช้งานส่วนบุคคลดาวน์โหลดเลยค่ะ จะขึ้นมาเป็นหน้าตารางแบบนี้เหมือนกันค่ะ ท่านสามารถกดปริ้นออกมา หรือเซฟเป็นรูปภาพแล้วส่งให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ มีข้อระวังเหมือนกันหมดทุกแพ็กเกจคือต้องมาดูในช่องเงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมทุกแพ็กเกจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทไหนต้องดูช่องนี้ค่ะ ว่ารับอายุรถไม่เกิน 25 ปี หรือรับรถยนต์ไม่เกิน 7 ที่นั่งเท่านั้นไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่า อันนี้สำคัญช่องนี้ต้องดูค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแล้วบางทีการมีการขายผิดประเภทเนี่ยบางทีแจ้งงานก็แจ้งงานไม่ผ่านนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับไป2บวก3บวก ไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดู ชั้นหนึ่งก็ได้ค่ะชั้นหนึ่งก็จะมีเบี้ยแพ็กเกจสำเร็จรูปให้ เช่นกัน อย่างเช่น นี่ค่ะจะมีบริษัทให้ท่านเลือกมากมายเลยเพื่อให้ดูเบี้ยแพ็กเกจที่ทางศรีกรุงได้นำขึ้นเว็บไซต์เอาไว้ให้อย่างเช่น รถ สมมุติอยากหา Toyota Fortuner ใช่ไหมเราก็ไปหาแพ็กเกจสำหรับ SUV อย่างเช่น นี่ไงเบี้ยพิเศษรถ SUV ประมาณนี้กดเข้าไปค่ะ ก็จะมีเบี้ยพิเศษแบบนี้ออกมา เป็นเบี้ยแพ็กเกจท่านสามารถปริ้นออกมาเพื่อนำราคานี้เสนอลูกค้าได้เช่นกันค่ะ กดสั่งปริ้นตรงนี้ แล้วปริ้นออกมาเป็นกระดาษเลยค่ะ แล้วก็สามารถนำไปเสนอลูกค้าได้ หรือ Single Rate SUV อีกบริษัทหนึ่งนี่ ได้เช่นกัน กดปริ้นออกมาเลย และนำไปเสนอลูกค้าได้ค่ะกดปริ้นตรงนี้แล้วนำกระดาษแผ่นนี้ไปเสนอลูกค้าได้เลยค่ะ แต่ประเภทหนึ่งเนี่ยมันมีข้อพึงระวังอย่างหนึ่งก็คือ ทุนประกันและปีรถนะถ้าปีรถอายุรถเนี่ย นับจากปีแรก คือ อย่างเช่นในเล่มทะเบียนมันลงว่า 2019 ให้ท่านนับไป 2019 2020 2021 2022 รถคันนี้เรียกว่าอายุรถ 4 ปีแล้วค่ะนะคะปีประกันคือเรียกว่าอายุรถ 4 ปีนี่คือการนับปีประกันนะ แล้ว ท่านให้เอาอายุรถเนี่ยไปดูว่า ซื้อห้างได้ไหมหรือซื้ออู่ บางทีรถ 4 ปีแต่ลูกค้าอยากซื้ออู่ก็มีเพราะมันถูกกว่า บางทีอายุ 7 ปีแต่ลูกค้ายังอยากได้ห้างอยู่ก็มี อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าบริษัทประกันเขายังรับอยู่ไหมนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาจะรับอยู่ที่ 5 ปี ก็ เนี่ยค่ะเข้าไปดู แล้วท่านก็สามารถปริ้นมันออกมาได้ค่ะ
ไม่ปิดประตูมา